สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะที่มีชื่อเรื่องว่าการเกิดใหม่นะครับ ถ้างั้นก็ผมก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ เราก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เวรเอ้ย แบบนี้นี่มันผิดแผนไปหมดเลยนะเนี่ย อะไรกัน ในสภาพเยียงหลานในตอนนั้น แล้วเธอเอาเวลาที่ไหนมาแต่งตัวยั่วเฉิงซือหานกันได้ล่ะเนี่ย หรือว่านี่เธอทำใจได้แล้วงั้นเหรอเนี่ย ทำใจเรื่องนั้นได้แล้วงั้นเหรอ เอ๊ะ เจียงหลาน นี่เธอหายไปที่ไหนมา2-3 วันเลยน่ะ รู้ไหมว่าฉันออกตามหาเธอเลยนะ ฉันออกตามหาเธอไปทั่วเลยนะ หลังที่ฉันรู้ว่าเธอหายตัวไปน่ะ นี่เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงเธอมากเลยนะ ฉันคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอเสียอีกกันน่ะ แล้วเธอเป็นอะไรหรือเปล่า อันเจียงหลาน เอ๊ะ ฉันก็ต้องขอบคุณเธอด้วยนะ ที่อุตส่าห์เป็นห่วงฉันน่ะ เอ๊ะ ว่าไงนะ นี่เธอเป็นห่วงเลียนหลานมากเลยงั้นเหรอเนี่ย ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย ว่าเธอเป็นห่วงเยียงหลานมากขนาดนั้นเลยอะ เธอนี่แล้วก็ว่ายังไงนะ ทำไมฉันจะไม่เป็นห่วงเยียงหลานกันด้วยล่ะกวนกันด้วยล่ะ ก็เลียงหลานนะก็เป็นเพื่อนหนึ่งในเพื่อนที่ฉันสนิทมากที่สุดเลยนะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ แต่ว่านะ ทั้งที่เธอบอกว่าเป็นห่วงมากมากมากแท้ๆแล้วทำไมเธอถึงมานั่งดูการแข่งหน้าตาเฉยเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ฉันไม่เคยสงสัยเรื่องนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เฉินเมิ่นฉีนี่พูดถูกจริงๆด้วยนะ พอเธอพูดแบบนั้นมันก็ดูน่าสงสัยจริงๆด้วยสินะเนี่ย นี่ก็ดูเหมือนว่าหน้ากากของยายนั่นก็ดูท่าจะเริ่มลอกแล้วด้วยสินะเนี่ย นี่ดูท่ายายนั่นก็คงต้องรีบทำอะไรสักอย่างกับเจียงเรียนหลานแล้วด้วยสินะเนี่ย เธอต้องรีบทำอะไรสักอย่างให้ทงเสียหานหันกลับมามองเธอให้ได้อีกด้วยสินะเนี่ย นี่ฉันก็ได้ข่าวว่าตระกูลซ่งก็กำลังทำโปรเจกต์ใหญ่กับรัฐบาลอยู่ด้วยนี่นา ทำให้รายได้ต่อตระกูลเพิ่มเป็น10 เท่าเลยนะ แกรู้ไหม เออ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ ไม่นะ ฉันคิดว่าจงหลุนหลานต้องรักเชิงซีหานมากแน่ๆเลยน่ะ ไม่นะ แต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้มันก็สำคัญมากด้วยนะ ฉันก็เลยคิดว่าเยียงหลานอาจจะมาที่นี่ด้วยก็ได้น่ะ ฉันก็เลยลองมาที่นี่ดูมาดูน่ะ นี่แกเย่เย่หวานหวานๆแกชอบทำให้ฉันเดือดร้อนอยู่เรื่อยๆเลยสินะเนี่ย นี่เหยียนหลาน เธอพอได้แล้วนะ เธอรู้ไหมว่าการกระทำของเธอทำให้เฉินเมิ่นฉีเป็นกังวลแล้วนะ ดูเธอตอนนี้สิ นี่เธอกำลังจะใส่ร้ายเฉินเมิ่นฉีอยู่อีกงั้นเหรอเนี่ย นี่เธอคิดว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่อะจะพลอยตามเธออย่างนั้นเหรอ ไอ้คุณลูกคุณหนูเอ้ย พลอยตามฉันงั้นเหรอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาใครกันแน่ ใครกันแน่ที่เป็นคนพลอยตามฉันน่ะ กัปตันซ่งคะ อย่าไปโกรธอย่างหลานเลยนะคะ มันเป็นความผิดของฉันเองนั่นแหละค่ะ สงจือหาน ได้เวลาแล้ว ลงมาสนามได้แล้ว มานี่เร็วๆเลย เฉินเมิ่นฉี ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเอารางวัลมาฝากเธอนะ สู้ๆนะคะ เอาชนะให้ได้เลยนะคะ นี่มันอะไรกันฟะเนี่ย นี่พวกเธอคิดว่าพวกเธอเป็นตัวเอกของละครลำเน่า เรื่องนี้หรือยังไงกันวะเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย จริงๆ นี่หวานหวานๆฉันนี่มันไร้ประโยชน์เลยจริงๆทีนะเนี่ย เอาหน้าเอาหน้า วันนี้เธอทำได้ดี วันนี้เธอก็ทำได้ดีมากที่สุดแล้วล่ะ ส่วนที่เหลือ ให้เดี๋ยวให้ฉันเป็นคนจัดการเอง ฉันจะเอาให้หนักเลยคือดู เธอเคยดูนะ เออ นี่ถ้าฉันไม่รู้จักเธอมาก่อนเลย มาก่อนเลยนะ ฉันก็คิดว่าเธอก็ดูเหมือนปีศาจเลยล่ะนะ เออ นี่ล้างสังหรณ์ของเธอนี่ก็ดูดี ดูดีจริงๆเลยสินะเนี่ย เออ นี่เธอ นี่เธอดูนั่นสินั่นมันชูเฟิงนี่นา เอ๊ะ วายวายวายรุ่นพี่ชูเฟิงหล่อจังเลยค่ะ รุ่นพี่คะ หันมามองทางนี้หน่อยสิคะ รุ่นพี่ เอ๊ะ นั่นมันเหยียนหลานนี่นา รุ่นพี่ชูเฟิงคะ ทางนี้ทางนี้ค่ะ รุ่นพี่ชูเฟิง หันมองทางนี้หน่อยหน่อยสินะคะ รุ่นพี่ชูเฟิง นั่นมันเหยียนหลานนี่นา เอ๊ะ นั่นเขากำลังทำอะไรอยู่นะ ว้ายนี่ดูซูเฟิงคนนั้นสิขนาดขนุดล้มยังดูเท่เลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันฟะเนี่ย หัดควบคุมตัวเองหน่อยสิ ติยะ แค่ถูกมองนิดหน่อยก็ทำอะไรไม่ถูกเสียแล้ว ถ้าต่อไปในอนาคตนายจะทำอะไรได้อีกกันวะเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะตัดสินใจไปแล้ว แต่พอเอาเข้าจริงเราก็ไม่สามารถ เริ่มความรักครั้งใหม่ได้สักทีเลย นี่ฉันก็หวังว่าฉันจะไม่ถูกหักหลังอีกใช่ไหมล่ะเนี่ย จะไม่ถูกหักหลังอีกแล้วใช่ไหม อะนั่นมันเชิงถือหาร นี่เขากำลังมองมาที่เราอยู่อย่างนั้นหรอวะเนี่ย เขาก็คงแกล้งทำเหมือนทุกทีละมั้งนะ นะเนี่ย เขาก็อาจจะมองไปที่เฉินเมิ่งฉีอยู่ก็ได้มั้งนะ ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่เธอต้องจำไว้นะ ว่าหลังจากเนี้ยเธอต้องมองไป ที่ชูเฟิงอย่างเดียวเท่านั้นห้ามมองไปที่เชิงสือหาน เลยนะ เธอเข้าใจไหม เธอต้องทำตามที่ฉันบอกนะ เออ ฉันเข้าใจแล้วนะ นี่หัวหน้านี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ย มีสาวๆมา ให้กำลังใจด้วย มีสาวสุดสวยทั้งสองคนมาคอยเชียร์ด้วย แล้วคอยเรียกความสนใจด้วย แต่ว่านะ ผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะเนี่ย ว่าจงเรียนหลานจะสวยได้ขนาดนี้เลยอะ ผมว่านะหัวหน้า คุณหญิงเจียงนี่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเจียงเยียนหลานเลยนะ หัวหน้าไม่คิดจะ คิดเปลี่ยนใจใหม่งั้นเหรอ หัวหน้าไม่ลองคิดดูดีๆใหม่งั้นเหรอ หรือว่าหัวหน้าจะลอง ควบสองไปเลย ไม่ดีกว่างั้นเหรอหัวหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า หัวหน้านี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ย เอาละเอาละเลิกเล่นกันได้แล้ว การแข่งก็จะเริ่มแล้ว พวกเราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้เลยเข้าใจไหม ได้เลยครับกัปตัน เพื่อโรงเรียนชิงเหอของเราน่ะ ไปกันเลยครับหัวหน้า เราต้องเอาชนะให้ได้เลย แต่ว่านะ เจียงเหยียนหลานก็น่ารักจริงๆนั่นแหละนะ ฉันก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะเนี่ย ว่าเจียงเหยียนหลานจะน่ารักได้ขนาดนี้เลยอะ นี่เหยียนหลาน นี่เธอเข้าใจไหม นี่เธอต้อง มองไปที่แค่ชูเฟิงเข้าใจไหม เขาต้องเอาชนะได้แน่นอน ถ้าเธอมองเขาด้วยสายตาที่เร่าร้อนนะ อืม เข้าใจแล้วล่ะ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันฟะเนี่ย เออ ฉันเองก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ดูเหมือนว่าชูเฟิงน่ะ ดูเหมือนว่าชูเฟิงจะไม่ค่อยมีสมาธิเลยนะ ตั้งแต่เริ่มการแข่งแล้วล่ะ นี่มันอะไรกัน ก็ตอนแรกฉันก็เห็นเขาก็ตั้งใจที่จะชนะอยู่ไม่ใช่หรืองั้นหรอเนี่ย การที่อยู่ต่อหน้ากับคนที่เราชอบ เราต้องทำตัวเท่อยู่ไม่ใช่งั้น ไม่ใช่ไงอย่างนั้นหรอกเหรอ หรือว่าเจ้าหมอนี่นี่มันจะเขินจนเล่นไม่ออกงั้นหรอ งั้นหรอ หรอกเหรอเนี่ย ฮ่าฉันผิดเองแน่ เย็นหลานไม่ต้องจ้องไปที่เขาแล้วก็ได้นะ สมัยนี้เนี่ยนะ คนสมัยนี้นี่ มันอะไรกันวะเนี่ย แค่อยู่ต่อหน้ากับคนที่เราชอบก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วเหรอเนี่ย นายนี่มันตอนนี้จะทำอะไรได้วะเนี่ย แค่อยู่ต่อหน้าคนที่เราชอบก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วนะ นี่ซูเฟิง นี่แกทำอะไรของแกฟะเนี่ย เล่นอะไรของแกวะเนี่ย แล้วนี่แกนอนลงไปทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ดูสภาพตานี่สิ ดูไม่ได้เลยนะเนี่ย ทำอะไรของเขาวะนั่น น่าอับอายชะมัดเลย พักครึ่งแรกด้วยคะแนน 23-6 ฮ่า นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เออ อันนี้เธอ นี่เธอรีบเอาน้ำไปให้ไอ้เวรนั่นเลยนะ เอ๊ะ อะไรนะ เธอจะให้ฉันเอาน้ำไปให้เขางั้นเหรอ มันจะได้ผลเหรอ ใช่แล้ว นี่เธอรีบเอาน้ำไปให้ไอ้เวรนั่นเลยนะ ถึงปล่อยแบบนี้ไปมีหวังแพ้แน่ๆเลย เย่ และแล้ววันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคน ถ้ายังไงผมขอทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ตัวกับผมด้วยเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน งั้นก็ฝากรับชมคลิปต่อไปให้กับผมด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ งั้นก็ขอฝากโดเนทมาให้กับผมบ้างก็ได้ก็ยังดีเลยนะครับทุกคน เย่ ยังไงต้องขออภัยเลยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหน หรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนต้องขออภัยด้วยเลยนะครับทุกคน
Jet planes in the night sky with you.